แมกเนติกนะครับเป็นเหมือนสวิตช์แต่ว่าเวลาเราเปิดปิดสวิตช์ไฟเราต้องเอามือไปแตะใช่ไหมครับ มือไปแตะมือไปแตะเพื่อเปิดสวิตช์แต่ว่าอันนี้เปิดปิดสวิตช์ไฟผ่านการจ่ายไฟให้แม่เหล็กนะครับให้คอยขดลวดเพื่อให้สร้างแม่เหล็กเกิดขึ้นนั่นเอง มันก็คือแมกเนติกแมกเนติกมีหน้าสัมผัส อยู่ สอง ส่วนด้วยกันก็คือหน้าสัมผัสช่วย และหน้าสัมผัสหลัก หน้าสัมผัสหลักก็คือวงจรกำลังนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีเดี๋ยวผมอธิบาย เหมือนในภาพเนี่ยหน้า contact ช่วยจะไม่มี มีแต่ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ตรงนี้คือหน้า contact ช่วยด้านสุดอัน สิบสาม ตรงนี้คือ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แล้วนี่มีหน้า contact ช่วย หนึ่ง อัน หน้า contact ช่วยจะมี สอง ประเภทครับ ก็คือ เอ็น โอ ครับ เอ็น ซี ถ้าเราเปิดไฟค้างไว้ สมมุติเราเปิดไฟค้างไว้ ปล่อยให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย เรียกว่า เอ็น ซี ภาษาอังกฤษมันเรียก normal close ก็คือวงจรปิดนะครับ มันจะสลับกันหน่อย เพราะว่าวงจรปิดแปลว่าหลอดไฟเปิดอะไรเงี้ย ก็คือเราเปิดหลอดไฟค้างไว้ ปล่อยให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ แต่ถ้าหน้าสัมผัสเขียนว่า เอ็น โอ นะครับ ตรงนี้ตรงหน้าสัมผัสตรงนี้เขียนว่า เอ็น โอ ถ้าเราไม่ทำอะไรมันอ่ะ เราจ่ายไฟมันก็ไม่จะไม่สามารถมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ เราต้องทำให้คอย หรือตัวแมกเนติกนี้ทำงานแล้วมันจะเปลี่ยนสถานะนั่นเองนะครับ